ลุคใหม่สวยมาก ก้อย ศิรินุช นักแสดงหญิงคุณภาพที่อยู่ในวงการมานาน เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตา เธอเล่นละครดังมากมาย อย่างเรื่องรากนครา ดาราสาว ก้อย ศิรินุช ที่รับบทเป็นสาวคนใช้ เจ้าตัวโชว์ฝีมือการแสดงอีกเรื่อง ได้ใจคนดู ทำเอาคนอินทั้งบ้าน ที่ผ่านมาก้อยรับบทเป็นนักแสดงหลายเรื่อง ตีบทแตกมาตลอด สร้างสีสันละครไม่แพ้พระเอกนางเอก แม้ในจอรับบทเป็นคนใช้หรือคนจน แต่นอกจอไม่ธรรมดาจริงๆ จากไอจีเจ้าตัวโพสต์ภาพชีวิตดีๆ มีทั้งของใช้หรูหรากองโต แถมเจ้าตัวโพสต์ไอจีบอกว่า ได้มาเพราะวงการบันเทิง ถ้าไม่มีงานก็ให้ตังมันทำงานของมันเอง จัดมา รับกำกับแสดงสอนทั้งในนอกประเทศ และปัจจุบันก้อย ศิรินุช ไม่หยุดสวย ทุ่มตังทำหน้าเด็กลงไปเกือบสิบปี เมื่อหน้าเข้าที่แล้วบอกได้เลยว่า ดูจะเป็นที่ถูกใจอย่างมากกับความสวยใส แถมดูอายุลดลงไปเยอะ โดยการทำศัลยกรรมครั้งนี้ เมื่อหน้าเข้าที่แล้วบอกเลยว่า ดูจะเป็นที่ถูกใจอย่างมากกับความสวยใส แถมดูอายุลดลงไปเยอะเลยค่ะ